สวัสดีครับ วันนี้นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ หรือว่านำพลชาไต้หวันนะครับ จะมา สอนวิธีทำชาผลไม้นะครับ โดยเราจะใช้ชามะลินะครับ ชามะลิสูตรนี้นะครับ เราได้สอนไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นวิธีทำนะครับ ก็ไป ชมได้นะครับ ในคลิปวิดีโอของช่องนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ การทำชาผลไม้นั้นนะครับ สูตรของร้านนำพล ชาไต้หวันก็จะใช้ชามะลินะครับ ซึ่งเป็นชาต้มสดนะครับ เป็นตัวนำนะครับ เป็นชาหลักนะครับ ที่จะทำชาผลไม้ต่างๆนะครับ จะทำชาแอปเปิลเขียวนะครับ แล้วก็ใช้ชามะลิ 250 ซีซีนะครับ โดยใช้ แก้วเช็คใบนี้นะครับ แก้วเช็คใบนี้จะมีปริมาณที่ 700 ซีซีนะครับ เราจะ ใช้ปากกาเคมีขีดเด็ดไว้นะครับ ที่ 250 ซีซีนะครับ เพื่อนๆ ชามะลิ 250 ซีซีนะครับ ที่ร้านนะครับจะใช้ชาต้มสดทั้งหมดนะครับ เราไม่ใช้ผงสำเร็จนะครับ 250 ซีซีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแก้วเช็คที่ขายชาไต้หวันกันทั่วไปนะครับ แล้วก็จะตามด้วยน้ำผลไม้ติ่งปงนะครับ 1 จิ๊กเกอร์นะครับ ใช้ 1 จิ๊กนะครับเพื่อนๆ ใช้น้ำแอปเปิลเขียวนะครับ 1 จิ๊กนะครับ แบบนี้ใช้ได้นะครับ ถ้าได้1จิ๊กเกอร์แล้วนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะชาผลไม้ รสชาติไหนนะครับ ก็ใช้1จิ๊กเกอร์เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งเราจะใช้น้ำแข็งหลอดจิ๋วนะครับ เราไม่ใช้น้ำแข็งโม่นะครับ หลอดจิ๋วลงไปเลยนะครับ ให้พอประมาณนะครับ จะได้เช็คได้นะครับ เสร็จแล้วก็เช็คได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำผลไม้กับ น้ำชาเขียวมะลินั้นเข้ากันนะครับ แบบนี้ก็ได้น้ำแอปเปิลเขียว1แก้วแล้วนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่นี้เราก็ได้ชาเขียว แอปเปิล1แก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเราใช้ น้ำติ่งฟงนะครับ น้ำแอปเปิลเขียวของติ่งฟงนะครับที่ร้าน นำพลชาไต้หวันจะใช้ ยี่ห้อนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับถ้าจะเป็นลิ้นจี่เราก็ใช้น้ำลิ้นจี่นะครับ ของติ่งฟงเช่นกันนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับชาเขียวแอปเปิลนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เสิร์ฟหรือว่าขายให้ลูกค้าได้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ1แก้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับถ้าจะขายนะครับถ้าไม่มีเครื่องซีลนะครับเราก็ใช้ฝาโดมได้เลยนะครับฝาโดม95นะครับ ปิดง่ายนะครับเรียบร้อยนะครับ1แก้วนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ต่อไปจะเป็นชาลิ้นจี่นะครับ ชาลิ้นจี่นะครับเราก็จะใช้ น้ำผลไม้ของติ่งฟงเช่นเดียวกันนะครับ1จิ๊กเกอร์เช่นเดียวกันนะครับจะใช้ ชามะลินะครับชาเขียวมะลินะครับเดียกนี้นะครับ250 ซีซีนะครับ จะใช้250 ซีซีโดยใส่แก้วเช็คนะครับ เหมือนกันนะครับกับชาเขียวแอปเปิลนะครับทุกชานะครับ ชาผลไม้นะครับเราจะใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดนะครับ250 ซีซีนะครับ ใช้ชาเขียวมะลินะครับเป็นชาตั้งต้นนะครับเป็นชาหลักเลยนะครับ ตามด้วย น้ำลิ้นจี่นะครับ1จิ๊กเกอร์นะครับเพื่อนๆจิ๊กเกอร์นะครับ น้ำลิ้นจี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ชาผลไม้นั้นเราไม่ใส่น้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ไอ้น้ำผลไม้นะเขามีความหวานอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนชาไต้หวันนะครับที่จะเพิ่ม น้ำเชื่อมเข้าไป1จิ๊กเกอร์นะครับไม่ใช่นะครับชาผลไม้เราไม่ได้ใส่นะครับ ใส่น้ำผลไม้1จิ๊ก ก็ได้ความหวานพร้อมไป เลยนะครับเพื่อนๆ น้ำแข็งหลอดจิ๋วนะครับที่ร้านจะใช้น้ำแข็งหลอดจิ๋วใส่ลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำแข็งหลอดจิ๋วไปแล้วก็เช็คนะครับ ใช้ฝาปิด ทุกแก้วที่ทำชาผลไม้นั้นเราต้องล้างแก้วเช็คก่อนนะครับที่จะทำชาสูตรต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ชาเขียวแอปเปิลนะครับแล้วก็ชาลิ้นจี่นะครับเป็นชาผลไม้นะครับทั้งสอง เที่ยวนี้นะครับ ทุกสูตรของชาผลไม้นั้นนะครับเราจะทำเช่นเดียวกันทั้งหมดนะครับโดยที่เราจะใช้ ชามะลิ อย่างนี้นะครับเป็นชาตั้งต้นนะครับเป็นตัวนำนะครับ แล้วก็ตามด้วย1จิ๊กเกอร์น้ำผลไม้ติ่งฟงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวแอปเปิลหรือว่าน้ำมะพร้าวนะครับหรือว่าน้ำบลูฮาวายนะครับเราก็จะใช้1จิ๊กเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นำพลชาไต้หวันนะครับก็จะมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะทำขายหรือว่าทำ ในกิจกรรม จิตอาสานะครับก็สามารถ นำสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับ ชาผลไม้นั้นนะครับ ทุก รสชาตินะครับจะใช้ สูตรเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ชาเขียวแอปเปิลนะครับบลูฮาวายนะครับลิ้นจี่สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ใช้1จิ๊กเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับเราจะมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันต่อไปนะครับในคลิปหน้านะครับติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตาม กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ